เฮ้ย คนคนทุกคนว่าอากาศบ้านเรามันร้อนไหมครับ อากาศที่เมืองไทยเนี่ยคุณว่าว่ามันร้อนปะล่ะคนว่ามันร้อนเหมือนพี่ปะล่ะถ้าทุกคนร้อนอะทุกคนกดไลค์กดติดตามให้พี่เลยนะพี่มีวิธีการที่จะมาทำให้ทุกคนหายร้อนอะสิบวิธีการทำให้ทุกคนหายร้อนอะ เป็นไงล่ะอยากดูไหมล่ะถ้าน้องอยากรู้ ถ้าน้องอยากดู กดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วเนี่ยงั้นเราก็พางั้น
ไอ้สัส
งั้นพี่ก็จะพาน้องๆไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคปะ ไป อุ้ยร้อนตีน จะมีคนเห็นปะวะ ต้องคุมโปง ร้อนตีน ร้อนตีนร้อนหยุดก่อนหยุดก่อนร้อนตีน ร้อนตีน ปลาคำแหล่อ่ะปลาคำแหล่ใช่ไหมครับ
หำแหล่หำเฮียเลยนะ คนบ้านพ่อมึงชื่อหำแหล่โคตรอัปมงคลเลยไอสัตว์ได้โดนทุบตีนเนี่ยไอเฮียนี่นะก่อนเดี๋ยว
ช้างมันอยู่ไหน ร้อนตีน โอ้นอนอาบแดดนี่มันชิลดีจริงๆ บุดี ฝนจงมา พอแล้ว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  จริงจริงเฮ้ยเจ็บจริง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว